ที่แดดมันแรงอ่ะมันไม่ค่อยสวยอ่ะเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะไหมสัก4 โมงจะไลฟ์ให้ดูใหม่
แรงจริงเนาะ
ครับ
ตัดผมก่อน
ไม่ผมกลัวเขามองไม่สวยจะแสบตาก็แบบไม่ว่าเนี่ย โอ้ เพิ่งมีแดดวันนี้นะครับเนี่ย ใช่หมอกก็ไม่มีเมื่อเช้าครับผมบอกแล้วผมก็คุยกับเพื่อนวันนี้แดดต้องแรงเพราะเมื่อเช้าไม่มีหมอกนะ
อ๋อ ตอนแรกไม่มีแดด พอตั้งกล้องจะไลฟ์แดดมาเลย
ผมถึงว่าเนี่ยโอเคนะครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะทุกคนค่ะจังหวัดชัยภูมิ
โอ้ย ว่าแล้วพี่บอยแหม เรามันเจ้าชู้อ่ะเรามีหลายเขาเรียกนะหลายเลยนะ
ตอนนี้เขาเปิดให้เข้ามาชมแล้วนะคะ
เขาเรียกหลายครับ
แล้วตอนนี้น้องกระเจียวก็คือพร้อมอวดโฉมกันแล้วนะ
เรียกหลายเกสเพื่อนก็มีอ๋อหลาย user
นี่ให้ดู
เรามันเจ้าชู้เอาไว้หลบเมียหลบลูกอะไรพวกนี้
ตอนนี้น้องกระเจียวพร้อมอวดโฉมกันแล้วนะคะ ตอนนี้คือเยอะมากเลยนะทุกคน
พี่เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวแดดบดๆเดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ใหม่นะเดี๋ยวพี่แสบตากันนะครับ
เยอะเลย นี่ บานเยอะเลย อะไรการอะไรการ วันนี้วันเกิดเฮีย เฮียพามาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว
ของเกิดที่ไหน
ไม่ได้มาในรอบแบบ10 ปีเลยนะคะทุกคนค่ะ เป็นการกลับมาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวอีกครั้งหนึ่งในรอบ10 ปี ว้าว แต่พี่เขาบอกว่าพี่อุทยานเขาบอกว่าปีนี้คือสวยที่สุดในรอบ10 ปีเลยนะคะ ใช่ พี่เขา confirm มาเมื่อกี้ เราก็เชื่อพี่เขาเลย เราเชื่อคนง่าย นี่ทุกคนโอ้โอ้โอ้มันจะล้ม เนี่ยสวยจริงๆนะเนี่ย ตอนนี้แดดแรงมากเลย ไม่รู้ว่าเห็นกันชัดไหม นี่เลยค่ะ นี่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ ป่ะ เราไปเดินเที่ยวด้วยกัน เตงนี้ปั๊บซี่เราหรือเปล่า
ใช่ใช่
นี่นะ ดอกกระเจียว ถ่ายรูปเช็คอิน อ่ะ ไปกันต่อ
ลง story เดียว ดูดิอันไหนมันจะสำเร็จกว่ากัน
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
ต้องทำให้สำเร็จทุกอย่าง
ฝามันเปิดอะ
ไม่งั้นมันจะแซว
เมื่อกี้ แล้วมีพี่เขาวางของใกล้ๆด้วยเมื่อกี้ คือไม่ได้มานานมาก พอตอนนี้มาถ้าทุกคนเห็นไหมเอ่ย ไกลๆนู่นเลยจะเป็นเสาแท่งขาวๆขาวๆเป็นกังหันลมคือเยอะมากเลยอะทุกคน กังหันลมเยอะมากเลยนะ อ๋อแต่อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะโยมเมื่อกี้ไม่มีแดดไม่มีแดดคือเมื่อกี้คืออากาศคือเย็นมากเลย20 องศา แต่ตอนนี้คือ
นี่
แดดแรงเลย ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ ทุ่งดอกกระเจียวค่ะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ให้ดูน้องกระเจียวอวดโฉมกัน น้องบานเยอะเลยนะ เนี่ยถ่ายเสยไปอย่างนี้ เห็นกันไหมเอ่ย เพราะค่อนข้างย้อนแสงนะตอนเนี้ย ทักทายทุกคนค่ะที่เข้ามาทักทายนะคะ มาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงามกันค่ะ เขาเปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ มิถุนาถึงสิงหานะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศสดๆ ให้ดูสดๆ ตอนนี้เลยว่าน้องกระเจียวเขาออกมาอวดโฉมกันประมาณนี้นะคะนี่ตรงนี้เลย สวยเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้ามาตอนเช้าน่ะจะได้เป็น feel หมอกด้วยนะคะ ซึ่งจะสวยมากเลย แต่ของตามานี่คือเย็นแล้ว แดดวันเนี้ยคือแดดเพิ่งจะออกมาเมื่อกี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือบรรยากาศเย็นๆ แต่คือพออยู่ในร่มก็จะไม่ร้อน แต่พอโดนแดดก็จะร้อนๆนิดนึง แต่จริงๆแล้วก็คือกำลังดีนะ อากาศเนาะจริงนะ ไปเดินกันต่อค่ะ ตอนนี้เขามีการจัดการที่ดีมากเลยนะคะ ไม่เหมือน10กว่าปีที่แล้วที่มา ตอนนี้ก็คือว่าเขาก็จะมีรถรางค่ะทุกคน เราต้องซื้อตั๋วรถรางคนละ30 บาทเนี่ยตอนนี้แดดเริ่มลดลงอีกนิดนึงละ อากาศก็จะเย็นๆ เดินแบบสบายๆเลย เราซื้อตั๋วรถรางคนละ30 บาท ก็คือรถเขาก็จะออกทุก 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็ลงเที่ยว ลงเดินเที่ยวตามสบายแบบเดินสบายใจตามอัธยาศัยเลย ก็เดินเที่ยวกันได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็คันไหนผ่านมาแล้วขึ้นคันนั้นได้เลยนะคะ เหมือนรถ hop in hop off อะเดินได้กันแบบสบายๆเลย นี่นะ สวยสวยสวย สวยจริงๆ เพราะว่าครั้งล่าสุดเมื่อ10กว่าปีที่มาตอนนู้นรู้สึกว่าไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้ รู้สึกว่าตอนเนี้ยคือเยอะเยอะเลยเยอะก่อนหน้านี้ แล้วทางเดินก็เดินสบายมากนะคะนี่ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้เลย เดินกันสบายๆเลย ฟ้าสวยใช่ ตอนนี้ฟ้าแบบโปร่งสวยมากเลยยง แล้วก็ไอเนี้ยสวยมากเลยนะ ไอกังหันลมอ่ะ กังหันลมคือเยอะมาก สวยมากเลย มีพี่ๆเจ้าหน้าที่อยู่ตามจุดเลยนะ เหมือนเริ่มจะมีเสียงหอบ สวัสดี9 ล้านดวงใจที่ยังอยู่ด้วยกัน นานๆเดินเที่ยวธรรมชาติที สวยมากเลย ใครผ่านมาชัยภูมิอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ หรือใครไม่ผ่านมาก็อย่าลืมปักหมุดมาเที่ยวนะ สวยอากาศดีค่ะทุกคนค่ะ ว้าว หวังว่าเมฆก้อนนี้จะไม่ตกนะ รอเฮียก่อนเฮียยังไม่มา ได้ยินเสียงหอบไหม <laughs> นู่นเฮียอยู่นู่นเลยกำลังเดินมา ทักทายคนที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ ทักทายนะคะ ใครผ่านมาอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะ สวยอยู่ค่ะ สวย ปีนี้สวยน้องกระเจียวออกมาเยอะเลย สีสันสดใสเลยค่ะ เดี๋ยวก็ จะเดินไปขึ้นรถรางตรงนู้น นะคะเดินตามทางเดินนี้ไป ตรงนู้นรถรางจอดตรงนู้น ขึ้นรถราง ค่ะ ใช่เนี่ย ขึ้นรถรางตรงนี้ ทักทายค่ะทักทาย ตอนนี้จะ4 โมงแล้ว ถัดจากนี้ไปก็เป็นผาหินหน่อใช่ไหม ที่เราผ่านมาเมื่อกี้
ไม่ใช่
แต่ดีนะเขามีขีดสีเหลืองดำไว้ให้ด้วยอะว่ามันเป็นแบบว่า คนละ step กันเนี่ย จะได้ไม่สะดุด เดี๋ยวเราไปรอรถรางกัน บอกอีกทีนึงค่าเข้าอุทยานลด30 บาทนะคะผู้ใหญ่คนละ40 บาท นี่เลย ทุ่งดอกกระเจียว เนี่ยถ่ายรูปก่อน มาเฮียถ่ายรูปให้หน่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
นะรถรางมาละ
ไม่เขาขาขึ้นแล้วก็ขาลงรอไหนเนี่ย
รอตรงนู้น ก็จะมีน้องไกด์ให้ด้วยนะ
เวลาหิวน้ำมีตรงนี้นี่หว่า
ใช่
เราก็ไปซื้อนั่นมาสัก
เดี๋ยวขอจบไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวถึงป่าหินหน่อแล้วเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ